มลูกน้อยกลอยตา สืบถามหาแก้วตาของพี่ กลับจากงานเมียของพี่ไม่มี เจ้า
<laughs> แต่อีตนเด้อุ้มไปนะหนวดอุ้มไป
ที่ไตโตคือไตโตนะเด็กโตมากใหญ่ เด็กโตใหญ่มากเลย
<laughs> อุ้มลูกน้อยว่ะสัน
ไม่ใช่ลูกน้อย
ไม่น้อยแล้วนะหนวดขนาดนี้ไม่น้อยแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> เดี๋ยวอุ้มกันไปทำอะไรนี่
สวัสดีค่ะสวัสดียังไง
สวัสดีค่ะ
อุ้ย อุ้มกันไปทำอะไรคะ
วันนี้มาทำงานครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรน้องก้า นี่
ขึงเชือกมะเขือเทศ
ใช่วันนี้เราจะมาขึงเชือกเอ้ยขึงเชือกว่ะ
<chuckles>
ขึงเชือกมะเขือเทศนี่มะเขือเทศของเรากำลัง
นี่มะเขือเทศนะหนวดเป็นดอกออกผลแล้ว
นี่ลูกเต็มไปหมดเลยลูกดกเหมือนนั่นหนวดเลยนี่เห็นไหม
เอ้า ดกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ป๊าดเป็นตาแซ่บเนาะนะหนวดเนาะ
ใช่ฮะ เนี่ยเฮตระเฮ วันนี้เราก็จะมาขึงเชือกขึงเชือกนี้ก็คือ
อุ้ยลูกน้อยน่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักอะฟังเสียงเขาก่อนฟังเสียงสวัสดี
อ่ะขอสักท่อนเพลงค่ะ
พูดดีๆค่ะพูดดีๆเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เสียงอย่างกับจินตลาเลย
<laughs>
หนูจะไปจัดการพ่อ
โอ้ยอย่ามา
อ๋ออันนี้เป็นวิธีการทำค้างของน้าหนวด
ใช่ฮะ ก็คือเราจะทำเป็นชั้นเป็นชั้นไป เนี่ย
อันนี้ชั้นแรกผ่านไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ฮะชั้นแรกผ่านไปแล้ว
ชั้นสองชั้นสามก็เริ่มผ่านไป
ใช่ฮะ
ทำกี่ชั้นคะ
ก็แล้วแต่ความสูงลูก
อ๋อ
เขาสูงไปถึงไหนเราก็ต้องทำไปถึงนั้น
งั้นน่าจะได้ 5 ชั้น
วิธีการก็คือปลูกมะเขือเทศลงไปก่อนแล้วก็ปักไม้เป็นหลัก
ใช่ฮะ
ให้แข็งแรง
ใช่ครับ
แล้วก็ขึง เชือกไปเรื่อยๆ
ครับ เนี่ยเราก็ขึงแบบนี้ฮะ ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะปีนเชือกเนี่ยไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมฮะ
มะเขือเทศอะไรคะนี่น้าหนวดคะ
ยี่ห้ออะไรล่ะ
มะเขือเทศหวาน
ใช่มะเขือเทศหวานมันผมจำ
มีสามสีมะเขือเทศหวานสามสี
สามสีใช่แต่ว่าจำสายพันธุ์ไม่ได้แล้วที่ทำไมปลูกสามสีรู้ไหม
ค่ะ
มี
สี
ส้ม
ส้ม
สีแดง
สีแดง
สีเหลือง
สีเหลือง
ทะเลาะกันไงสามสีนี้เลยปลูกให้อยู่ด้วยกันเลย
<chuckles> ชอบทะเลาะกันแล้ว ก็เลยจับปลูกรวมกันเลยนะคะ
ปลูกรวมกันเลยเนี่ยให้สามัคคีกันเลยทั้งสามสีนะพี่น้องนะ
เป็นมะเขือเทศหวานนะคะเดี๋ยวตอนสุกก็เดี๋ยวน้าหนวดจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ฮะ
อันนี้มาถึงขั้นตอนการโยงเชือกแบบง่ายๆตามประสาน้าหนวดนะคะเกษตรกรที่ คิดต่างทำต่างอะไรง่ายๆก็คือใช่สำหรับเรา
ใช่ครับ ใช่เราต้องทำที่มันง่ายๆไงกู
<laughs> ง่ายๆแต่ได้ผล
ใช่
ค่ะ
เนี่ย เราก็ดึง ปื๊ดเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราก็ถ้าเราก็จะดูว่ากิ่งของเขาเนี่ยมันเอ็นเข้าไปข้างในเราก็เอาออกข้างนอก
ค่ะ
เพราะว่าต่อไปมันเราก็จะเหมือนกับคุณเห็นก็สารเสือไหม
ค่ะ
เนี่ยมันจะ
ขัดกันไปเรื่อยๆ
ขัดกันไปใช่นะฮะเราไม่ต้องผูกแล้วเราผูกเฉพาะข้างล่างนะฮะ
ดูดีนะดินะหนวด
โอ้ก็คุณดูคนทำซะก่อนสิ
เออดูง่ายๆแต่ก็ดูดีใช้ได้เติบเลยนะคะเนี่ย <chuckles>
ใช่ เนี่ยเริ่มสุกบ้างแล้วเนี่ยฮะ เนี่ย เราก็จะได้มีมะเขือเทศกินที่แบบ อร่อยๆตัวนี้กินสด กินสดก็อร่อยแต่คุณรู้ไหมว่าทำให้อร่อยทำเอาทำอะไร
หวานอร่อยมาก ทำอะไรคะ
เอาไปปิ้งย่าง
โอ้
ทำบาร์บีคิวนะแบบเสียบทั้งลูกเลยนะ
เอาไปเป็นส่วนประกอบของบาร์บีคิวนะคะมะเขือเทศหวานชนิดนี้นะคะอร่อยมาก
ใช่ คือกินสดก็อร่อย แต่ว่าบางคนบอกว่ากินสดแล้วบางทีกลัวสารไซยาไนด์เยอะอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องกลัวหรอกนะสารไซยาไนด์เพราะว่า
ค่ะ
ปีหนึ่งซื้อกินครั้งหนึ่ง
<laughs> แต่ว่าก็กินสุกอร่อยสุดสำหรับมะเขือเทศตัวนี้ใช่ไหมน้าหนวด
อร่อยใช่ฮะอร่อย
น้าหนวดลองไปย่างกับเนื้อมาแล้วนะคะอร่อยมาก
ใช่ ย่างกับหม่าล่าอะไรแบบเนี้ยนะเวลา
ค่ะ
เราทำแบบเนื้อย่างอ่ะ เราเอามะเขือเทศตัวเนี้ยปิ้งย่างแบบ สดๆเลย
ตอนแรกก็ไม่รู้ใช่ไหมน้าหนวดจนลูกค้ามาถึงสวนเขาเห็นอุ๊ยนี่มะเขือเทศนี่อร่อยนะนี่แล้วแกก็ย่างให้กิน <laughs> ลูกค้ามาย่างแล้วก็พากินเออซื้อเนื้อย่างมาพากินนะคะเขาบอกว่าต้องกินแบบนี้น้าหนวดจะอร่อย
ลูกค้าเขาซื้ออันนั้นมาให้ด้วย ซื้อเนื้อย่างมาให้ด้วย ฮะ ใช่เนี่ยสมมติว่าต่อไปใครอยากกินมะเขือเทศเนี่ยมาที่สวนผมแค่ซื้อเนื้อย่างมานะ
ค่ะเราก็ให้กินฟรี
ให้กินมะเขือเทศเลยครับ
ให้กินมะเขือเทศฟรี <laughs>
อ่ะ
โอเคเลยน้าหนวด
ครับเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยขัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ตรงไหนมันสูงเราก็ ถ้าเราดูที่ต้นมะเขือเทศนะครับเอาต้นมะเขือเทศเป็นหลักนะครับ แล้วเขาจะได้ไม่นอนนะแล้วเขาจะขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆ เนี่ย วันหนึ่งก็เราก็ทำได้แถวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาทำอีกแถว
เอาแหละน้าหนวด ลาคุณผู้ฟังไปก่อน
ลาก่อนนะครับ
ลาก่อนค่ะ
40 บาท
<laughs>
ค่าแรง40ลาก่อนนะครับ
กับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับว่าเราเอาไปเป็นแนวทางดูได้นะสมมติว่าใครที่ปลูกมะเขือเทศแล้วเนี่ยมะเขือเทศมันล้มมันค้างอะไรประมาณเนี้ยใช้แค่เชือกฟางเนี่ยนะครับเพราะว่ามะเขือเทศก็เป็นพืชที่อายุสั้นไม่ใช่อายุยาวนะไม่ใช่พืชยืนต้น นะครับเราก็สามารถที่จะใช้เชือกฟาง
เก็บผลผลิตเสร็จเราก็รื้อออกอะไรง่าย
นึกออกครับนี่เห็นไหมทางนี้ก็จะมีอันนั้นด้วยได้โลโก้เห็นไหมเนี่ย มีกระเจี๊ยบเขียว
ค่ะ
ทางนู้นก็จะมีถั่วฝักยาว
เป็นสวนผักหน้าบ้านของน้าหนวด
ทางนู้นก็จะเป็นหอมดอก แล้วก็ มีอะไรผักแพรวผักอะไรนะโอเคครับเขาบอกให้ไปได้นะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ
เริ่มจะเยอะละ <laughs> ให้พูดเรื่องมะเขือเทศนิดเดียวจะลามไปผักอื่น
ที่ ครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่วันที่มะเขือเทศเราสุกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเจอกันใหม่วันหน้าสำหรับวันนี้นุ่นลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบาย
ย